สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ วงศ์หามงคล ชื่อเล่นชื่อกาฟิลครับ วันนี้จะมาทดลองการระเหยแห้ง วิทยาศาสตร์กันนะครับผม ขั้นแรกจุดเตา
โอเค นะ
ขั้นที่สอง ใส่น้ำลงไป ขั้นที่สามใส่เกลือ นี่คือเกลือนะครับ จะใส่ไปให้หมดเลยนะครับ จากนี้ เราก็แค่จะต้อง
คน
รอให้น้ำเดือดครับ เราก็จะต้องรอไปเรื่อยๆ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะผมตอนนี้ เราก็จะต้องรอให้เกลือให้น้ำมัน ระเหยแห้งจนหายไปหมดนะผม ตอนนี้
โอ้โห
เกลือก็เริ่มมาเกาะ แล้วนะครับ ตอนนี้ เกลือก็เริ่มมาเกาะภาชนะที่เราตั้ง บนเตาแก๊สแล้วนะผมตอนนี้ เราก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ตอนนี้ร้อนมาก ตอนนี้ผมต้องถ่ายไกลๆนะครับ ไม่งั้นโทรศัพท์ผมจะระเบิด ถ้าสังเกตดีๆตอนนี้ ด้านข้างก็จะมีเกลือเกาะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะผมตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเกลือเริ่มเกาะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วตอนนี้เห็นว่า ฟองตรงกลางก็จะเริ่มมีเกลือเกาะแล้วนะผม ตอนนี้ เราก็จะต้องรอไปเรื่อยจนกว่าน้ำจะแห้งหมดนะครับ โอ้ว้าว ตอนนี้เกลือก็ยังไม่แห้ง น้ำยังไม่แห้งไปสักที ตอนนี้ถ้าสังเกตดีๆ น้ำก็จะ เหลือเริ่มเหลือน้อยครับ เกลือก็จะมีเกาะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้น้ำก็ผุดๆร้อนมากเลยครับ ตอนนี้ไม่สามารถจับได้
เกลือมันกระเด็นออกมาเยอะมากนะผม
ตอนนี้เราก็จะต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น้ำเราก็เหลือน้อยมากแล้วนะผมตอนนี้ ถ้าสังเกตดีๆ เกลือมันจะเริ่มติดกันเป็นแผ่นๆแล้วครับตอนนี้ ในเกลือเราก็เริ่มติดกันเป็นแผ่นๆ เราเกือบจะได้แล้วผม โอ้ น้ำจะเหลือน้อยเต็มที โอ้ว้าว โอ้ตอนนี้ร้อนมากเลยครับตอนนี้ร้อนมาก ตอนนี้น้ำเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะน้ำ ตอนนี้เราก็ ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ตอนนี้เราจะมาดูว่า เกลือมัน เกลือมันจะเป็นยังไงนะครับผม เฮ้ย มันยังไม่แห้งเลยนี่หว่า มันยังไม่แห้งนี่หว่า อ้าวแสดงว่าต้องจุดต่ออีกหน่อยดิ แล้วเราก็จะต้องลองจุดต่ออีกหน่อย เมื่อกี้เราก็ลองทำนะเมื่อกี้มันยังไม่แห้งนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาจุดต่อจนให้เกลือมันแห้งสนิทนะตอนนี้
โอ้
ตอนนี้เราก็ควรน่าจะพอแล้วเพราะเกลือมันระเบิดแล้ว นี่ก็น่า
ปิดปิดอันปิดอันนั้นด้วย
ปิดแล้วมอน ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วนะตอนนี้
หมายถึงปิดอันนี้
ตอนนี้ก็ได้แล้วบอกว่าปิดแล้วไอ้จอย อยากเปิดดิ ไอ้ตอนนี้เราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการระเหยแห้งนะครับตอนนะครับ เราก็ จบการทดลองเรื่องนี้ครับ